จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่า คุณพงษ์พันธ์จันเล็กประธานสมาพันธ์ไทยพุทธชายแดนใต้ที่ป่วยที่โรงพยาบาลยะลาเมื่อปลายปีหกสามแล้วเสียชีวิต แล้วผมถามว่าเด่นโตมีนา รู้เรื่องการตายของคุณพงษ์พันธ์หรือเปล่าคุณเด่นโตมีนาคุณรู้เรื่องการตายไหมเพราะขณะนั้นคุณพงษ์พันธ์จันเล็กเนี่ยชอบเอารูปของอายีสุหลงมาประกาศว่าเรียกร้องการแบ่งแยกดินแดน นั้นการตายของคุณพงษ์พันธ์เนี่ยทางวิทยาศาสตร์บอกไม่ได้แต่ว่าผมถามเผื่อคุณเด่นโตมีนาจะรู้สาเหตุ นะครับ วันนี้เหมือนกันครับคุณธำรงวิทย์รูปทูปกระจ่างลูกชายถูกวางยาพิษ แกก็ประกาศว่าลูกใครใครก็รักแกก็ไม่ยอม มันมีข่าวแว่วๆออกมาแล้วครับว่าลูกชายท่านธำรงวิทย์เนี่ย โดน เอาละยังไม่ต้องเอ่ยก็แล้วกันแต่ว่ามันก็เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี่แหละครับเพราะอย่าลืมนะครับปทุมธานี มุสลิมเต็มเมืองแต่เท่าที่รู้เกี่ยวกับการวางยาหรือยาสั่งเนี่ย คนที่ กับมุสลิมแล้วก็มันมาทางไหนครับท่านผู้ชมมันมาทางน้ำครับ ให้ระวังไว้ครับผู้หลักผู้ใหญ่ผมเตือนว่า เวลาพวกนี้จะวางยาเนี่ยอาหารเนี่ยมันวางยาก แต่น้ำเนี่ยมันง่าย อย่าไปกินน้ำจากคนแปลกหน้า ไม่ว่าเขาจะแพ็คมาอย่างดีแบบไหนอย่าไปเด็ดขาดนะครับพกน้ำของเราไปเอง เพราะฉะนั้น นี่แหละครับวันนี้เราพูดกันเบาๆนะครับว่าตื่นทั้งแผ่นดิน มีไอ้มุสลิมเข้ามาปากดีในไอชนะบอกว่านับมาสุดตื่นกี่คนจะกี่คนก็แล้วแต่แต่ขณะนี้ความลับที่มันจะยึดประเทศไทยที่มันทำลายสถาบันชาติศาสน์กษัตริย์ ที่มันรุกรานที่มันเหิมเกริมเนี่ย คนไทยเขาไม่ทนคนไทยเขาตื่นเขารู้ ข้อมูลอปปสเนี่ยถูกแชร์ไปอยู่ทุกวินาทีครับมันทำงานของมัน คลิปที่เราพูดวันนี้มีการไปตัดเป็นตอนสั้นๆๆๆเขาฟังครับ มันเดินทางของมันไปไม่รอดแล้วครับชิบหายแน่นอนจะช้าจะเร็วเท่านั้นครับ คนไทยเมื่อตื่นแล้วไม่มีคนไทยคนไหนนะครับยอมให้แขกเจ้าเล่ห์มันเอาเปรียบมันรังแกมันทำลายชาติศาสน์กษัตริย์เรารู้อย่างนี้แล้วช่วยกันกระหน่ำช่วยกันแชร์ช่วยกันถล่มพวกมันให้จมธรณีนะครับขณะเดียวกัน เราก็ถวายกำลังใจถวายความเข้าใจ แด่พระเจ้าอยู่หัวแด่พระราชินีแด่เชื้อพระวงศ์เราคนไทยถูกหลอกให้ จากช่วงเบื้องสูง ถูกหลอกให้ทำลายพระพุทธศาสนาถูกหลอกให้ฆ่ากันเอง ฝีมือไอ้กบฏมุสลิมทั้งนั้นเอาความจริงนี้แหละครับไปบอกพี่น้องชาวพุทธที่ยังไม่รู้เรื่อง นะครับไปบอกเขา ฝ่ายการเมืองมีโอกาสก็ต้องไปบอกเขา นะครับให้เขารู้ว่าเป้าหมายศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่คนไทยด้วยกัน แต่คือกบฏมุสลิมที่มันแฝงเข้าไปอยู่ในทุกกลุ่มการเมืองทุกสีเสื้อ แฝงเข้าไปอยู่ในทุกระบบราชการและมันคิดว่าเราโง่เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ ช่วยกันเถอะครับ บอกความจริงนี้ให้สังคมรับรู้ให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ให้คนไทยได้ตื่นมารู้เท่าทันแล้วช่วยกันถล่มมันให้จมธรณีปลุกให้ตื่นทั้งแผ่นดิน